สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาย้ำโปรโมชั่นของเรานะคะ นั่นก็คือเจ้าโปรโมชั่นของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ หลายคนรู้นะคะว่ามีโปรโมชั่นนี้แล้วตั้งแต่ต้นปีนะคะ แต่ว่าที่มาบอกเพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรางวัลแตกไปแค่ประมาณ 20-30 รางวัลนะคะ นั่นหมายถึงว่ายังเหลือรางวัลอีกเยอะมากๆ และในการแจกทองของเรานะคะ มีถึงแค่สิ้นปีเท่านั้น นั่นหมายถึงว่าเหลือระยะเวลาอีกแค่ประมาณ 4-5 เดือนเท่านั้น ก็เลยอยากจะมาย้ำทุกคนค่ะว่าเปิดกระปุกมะพร้าวเมอร์เมดนะคะ กระปุกนี้ได้ลุ้นทองด้วยนะคะ แค่เปิดก็ได้ลุ้นแล้วนะคะ มีรางวัลอีกนะคะ หลายสิบรางวัลเลยประมาณ 60-70 รางวัลนะคะ ใครที่ทานเป็นประจำนะคะ ซื้อไปแล้วรีบเปิดนะ และรางวัลของเรานะคะ ก็คือเป็นทองคำหนัก 0.6 กรัมนะคะ ตีเป็นเงินก็ประมาณ 1,000 บาท หรือเลือกรับเป็นเงินสดเลยก็ได้ค่ะ 1,000 บาทนะคะ เราโอนให้เลย ลุ้นทองง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คุณซื้อสินค้านะคะ จากตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นคุณก็จะได้ของมีคุณภาพดีเป็นของแท้แน่นอน แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นทองง่ายๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่ารางวัลยังเหลืออีกเยอะ รีบซื้อแล้วก็รีบเปิดเพื่อลุ้นรางวัลค่ะ หลายคนนะคะ inbox เข้ามาถามบริษัทว่าของแท้ของปลอมดูยังไง จะบอกว่าตอนนี้มันไม่สามารถดูได้แล้วค่ะ เพราะว่าหลายๆจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เราเคยแจ้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอขวดแล้วก็ลายน้ำต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็คือเอามาเทียบเนี่ยเหมือนแทบจะ 100% แล้วหลายคนนะคะ สงสัยว่าอะสแกนบาร์โค้ดตรงนี้นะคะ แล้วทำไมก็ติด LINE แอดบริษัทเหมือนกัน ฉันจะซื้อของปลอมได้ไงในเมื่อมันติด LINE แอดบริษัท จะบอกว่ามันคือไฟล์รูปภาพนะคะ เวลาเขาก๊อปเอาไปก๊อปนะคะ เขาแค่รูดสติกเกอร์อย่างนี้นะคะ เนี่ยแกะสติกเกอร์แล้วก็เอาไปปริ้นทุกอย่างเหมือน 100% ไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะไปเปลี่ยนตรงนี้ใช่ไหมคะ เปลี่ยนปุ๊บรู้เลยของปลอมนึกออกไหมคะ มันเป็นแค่เพียงไฟล์รูปภาพ ไม่ว่าจะเอาไฟล์นี้ไปติดตรงขวดน้ำคุณสแกนมามันก็ติดลายบริษัทนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่าเชื่อแม่ค้าที่ขายถูกนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะได้ของปลอม เราเตือนนะคะ เพราะว่าอะไร เอาง่ายๆ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าซื้อน้ำมันมะพร้าวกับของแท้บริษัทได้เงินถูกต้องไหมคะ ได้เงินแน่นอน ไม่จำเป็นต้องมาพูดอย่างนี้นะคะ อันนี้คือแบบคิดง่ายๆเลย แต่ว่าที่เราเตือนเพราะว่ามันมีของปลอมจริงๆ มันมีของปลอมแล้วของปลอมนั้น เราไม่รู้ว่าเขาใช้น้ำมันเกรดไหน เราไม่รู้ว่าที่เขาใช้เจลาติน มันเป็นเจลาตินปลาหรือวัวหรือควายหรืออะไรใช่ไหมคะ สารตกค้างเขาได้มีการตรวจหรือเปล่า เราไม่มีทางรู้ เพราะฉะนั้นเราถึงอยากเตือนทุกท่านนะคะว่าซื้อของแท้ให้ซื้อกับคนที่มีบัตรตัวแทนจำหน่าย ราคานะคะเป็นราคามาตรฐาน ราคาไม่ได้ขูดรีด ไม่ได้กำไรมากมาย เพราะของเราทุกตัวในกระบวนการผลิตเนี่ยเราคัดแบบดีที่สุด น้ำมันแบบเกรดดีที่สุด เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยว่าคุณซื้อเมอร์เมดคุณจะได้ของมีคุณภาพแน่นอนเนาะ ฝากด้วยนะคะ ใครอยากลุ้นทองอย่าลืมซื้อกับตัวแทนจำหน่ายนะ บ๊ายบายค่ะ